สวัสดีนักเรียนครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนการจำแนกประโยคตามรูปประโยคนะครับตามรูปของประโยคในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนการจำแนกประโยคเนี่ยตามเจตนาของผู้พูดหรือตามเจตนาของผู้ส่งสารไปแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาเรียนการจำแนกประโยคตามรูปของประโยคว่าประโยคนี้ สิ่งที่ถูกเอามากล่าวถึงข้างต้นหรือประธานของประโยคเนี่ยมีรูปแบบอย่างไรนะครับประโยคในรูปแบบนี้จะเน้นที่ประธานของประโยคเป็นหลักนะครับ เรามาดูนะครับการจำแนกประโยคตามรูปแบบ ประโยคนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดห้ารูปแบบด้วยกันนะครับโดยประโยค ชนิดที่หนึ่งนะครับเรียกว่าประโยคประธานเป็นผู้กระทำ นะครับประธานผู้กระทำนะครับในไวยากรณ์ เล่มเก่าๆเนี่ยจะเขียนว่าประโยคกันตุนะครับหรือกันตุการกนะครับก็คือ มีประธานเนี่ยเป็นผู้กระทำในประโยคนั้นๆนะครับ อันที่สองครับประโยคกรรมประโยคนี้นะครับมองที่ประธานเป็นหลักก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะครับหรือกรรมตกมาอยู่ที่ประธานของประโยคนะครับข้อที่สามครับประโยคกริยานะครับ ประโยคกริยาเนี่ยจะมีคำที่ คือตอนเราต้องการเน้นกริยาจึงเอากริยามาขึ้นต้นนะครับมันจะมีคำสำคัญที่จะทำให้เราพบเห็นว่า เมื่อเราเอากริยามาขึ้นต้นเนี่ย แล้วมันเกิดคำสำคัญที่ปรากฏหน้ากริยานั้นๆให้เรารู้ว่าเขาต้องการจะเน้นเหตุการณ์นะครับหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาก็เลยเอาตัวกริยานั้นมามามาขึ้นไว้ข้างต้นนะครับ อันที่สามอ่าอันที่สี่ครับประโยคการิตนะครับประโยคการิตเนี่ยคือประโยคที่มี ผู้รับใช้นะครับก็คือมีการใช้ให้ใครไปทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งในประโยคนั้นๆนะครับและอันที่ห้าครับประโยคกริยาสภาวมาลานะครับประโยคกริยาสภาวมาลาเนี่ยคือ เป็นประโยคที่ มีกริยาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค นะครับ มันจะต่างกับประโยคกริยาถ้าประโยคกริยาเราเน้นกริยาที่มันเกิดขึ้นเราจึงเอากริยาเนี่ยไปไว้ข้างหน้านะครับแต่ว่า ประโยคกริยาสภาวมาลาเนี่ยคือเอากริยามาตั้งต้นเป็นประธาน นะครับถ้าจะมองง่ายๆก็คือจริงๆกริยาเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นอาการนามได้แต่เขาไม่ใส่คำให้คำกริยาเหล่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นอาการนาม อาการนามก็คือพวกคำว่าการและความนะครับเดี๋ยวเราไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะในในในตัวของรายละเอียดตรงนั้นนะครับเราไปดูอันแรกก่อนครับประโยคประธานคือประธานเป็นผู้กระทำในประโยคนะครับ ประโยคประธานเป็นผู้กระทำ นะครับครูขอเรียกสั้นๆว่าประโยคประธานละกันนะครับประโยคนี้ประธานเป็นผู้กระทำใดๆก็ตามหรือกริยาใดๆก็ตามในประโยคเช่นนักเรียนกินข้าวประธานคือนักเรียนนักเรียนกระทำกริยากินข้าวแบบนี้ครับ ประโยคที่สองพ่อรักลูกทุกคนพ่อกระทำกริยารัก นะครับ ฉันนอนเล่นใต้ต้นไม้นะครับฉันเป็นประธานทำกริยานอนเล่นนะครับแบบนี้ อันนี้คือประโยค ประธานเป็นผู้กระทำง่ายๆนะครับนักเรียนเราไปดูอันที่สองครับประโยคกรรม ประโยคกรรมคือครูบอกว่ารูปแบบประโยคแบบพวกนี้นะครับจะมองที่ประธานหรือคำต้นของประโยคเป็นหลักนะครับประโยคกรรมคือประธานเป็นผู้ถูกกระทำ นะครับ เรามาดูครับอย่างเช่นแมวถูกรถชนตาย แมวเป็นประธานครับแต่แมวดันเป็นกรรมของประโยคคือรถชนแมวตายไปแล้ว อย่างนี้นะครับ อันที่สองครับปลาตายหมด ปลาตายหมดแล้ว ปลา ถูกตายนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือ โดนกระทำให้ตายนะครับหรือมันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ปลาตายเนี่ยคือกรรมของประโยคตกไปอยู่ที่ประธานนะครับข้าวถูกน้ำท่วม นะครับข้าวถูกกระทำคือน้ำมันไปท่วม ข้าวซึ่งข้าวดันเป็นประธานของประโยคแบบนี้ครับอ่ะอันนี้คือเรียกว่าประโยคกรรมมองง่ายๆคือประธานถูกกระทำหรือกรรมตกไปอยู่ที่ประธานของประโยคนะครับต่อไปนะครับนักเรียน อันที่สามครับประโยคกริยา ประโยคกริยานะครับคือประโยคที่ผู้พูดเนี่ยต้องการจะเน้นคำกริยาจึงเอาคำกริยาที่กล่าวไว้เนี่ยนะครับ มาไว้ก่อนประธาน เอากริยามาไว้ก่อนประธานถามว่าประโยคนี้มีประธานไหมมีแต่เขาอยากเน้นกริยานะครับเขาเลยเอามาไว้ข้างหน้านะครับมันจะปรากฏคำว่าเกิดมีปรากฏอยู่ด้วยท่านดูนะเกิดฝนตกหนักจนน้ำท่วมภาคเหนือตอนล่าง ถ้าถามว่าใครนักเรียนจะต้องตอบว่า ภาคเหนือตอนล่างไง ทำอะไร น้ำท่วม นะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยประโยคนี้จะจะต้องการจะ พูดอย่างนี้เลยครับเกิดฝนตกหนัก จนน้ำท่วม กริยาของประโยคคือ เกิดฝนตกหนักจนน้ำท่วมอันนี้คือภาคแสดงของประโยคแต่เขาต้องการที่จะเน้น กริยานะครับเขาก็เลยเอาฝนตกหนักจนน้ำท่วมเนี่ย มาไว้ ขึ้นต้นหน้าประโยคเห็นนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะสับสนเดี๋ยวครูลบอันนี้ก่อน อ่าแป๊บนึงนะ นี่นะครับ ประธานของประโยคคือ ภาคเหนือตอนล่าง นะครับอันนี้เป็นภาคแสดง แต่เขาเอาภาคแสดงมาขึ้นต้นไว้เพื่อที่ต้องการจะ เน้นย้ำนะครับ นี่ต้องการจะเน้น คำกริยาอ่ะไปดูอันที่สองครับมีกิจกรรมรับน้องใหม่ด้วยนะ มีกิจกรรมรับน้องใหม่ด้วยนะ อันนี้ประธานของประโยคมีไหมมีแต่ละไว้ครับ ก็คืออาจจะเป็นคณะเรามีกิจกรรมรับน้องใหม่ด้วยนะ แต่เขาไม่พูดเขาละประธานไว้ แล้วคือโผล่มาเป็นกริยาเลยคือมี อันนี้เกิดเป็นกริยาใช่ไหมครับ เนี่ยแล้วก็หรือปรากฏเนี่ยครับเป็นกริยาหรือเป็นภาคแสดงนะครับ ปรากฏแสงประหลาดบนท้องฟ้าเมื่อคืนนี้นะครับ ปรากฏแสงประหลาดบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยเขาเอาคำว่าเกิดมีปรากฏมาขึ้นหน้านะครับ เพื่อที่จะแสดงการเน้นย้ำนะครับนักเรียนดูนะคำเหล่านี้มันคือกริยานะครับ เราเราจึงเรียกประโยคเหล่านี้ว่าประโยคกริยานะครับ อ่ะต่อไปครับ ประโยคการิตนะครับ ประโยคการิตคือประโยคที่มีผู้รับใช้หรือมีคนถูกใช้ให้ไปทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ครูให้นักเรียนส่งงานที่โต๊ะในห้องพักครูนะครับ คือครูใช้ให้นักเรียนไปส่งงาน ที่โต๊ะเห็นไหมครับ ให้นักเรียนไปทำอะไรไปส่งงานอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีการส่งต่อเนื่องกันไปว่ามีคนหนึ่งใช้คนหนึ่งไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกถูกแม่สั่งให้ทำงานบ้าน ลูกถูกแม่สั่งก็คือมีแม่สั่งลูก ให้ไปทำอะไร ให้ไปทำงานแบบนี้นะครับ มันมีคนใช้แล้วก็คนคนที่เป็นคนใช้กับคนที่ถูกรับใช้นะครับ พ่อบอกให้แม่รีบกลับบ้านทันทีพ่อให้แม่นะครับ แล้วแม่ก็ต้องไปกลับบ้านทันทีนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้เรียกว่าประโยคการิตหรือประโยคที่มีผู้รับใช้นะครับ อันต่อมาครับ ประโยคกริยาสภาวมาลา กริยาสภาวมาลาคือประโยคที่มีกริยาสภาวมาลาเนี่ยขึ้นต้นประโยคนะครับ กริยาสภาวมาลาเนี่ยเป็นคำกริยาที่นำมาใช้เป็นคำนาม ปรากฏในตำแหน่งประธานของประโยค คือเอากริยามาเป็นคำนาม แต่บางทีเขาไม่ใส่คำนามนะครับ ประธานมาเป็นคำนามก็คือการเอาคำอาการนามครับ คำว่าการกับความเนี่ยไปใส่นำหน้ากริยา เมื่อเอาการกับความไปใส่นำหน้ากริยาใดแล้ว กริยานั้นจะหมดสภาพความเป็นกริยาทันทีจะกลายเป็นคำนาม เรียกว่าอาการนามนะครับ อันนี้คือทวนความรู้นะครับนักเรียน อย่างเช่นอันนี้ครับนักเรียน แต่ว่าประโยคกริยาสภาวะลาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ใส่การและความมานะครับ ไม่ใส่การและความมานะครับนักเรียนดู เดินเล่นในสวนทุกวัน เดินเล่นในสวนทุกวันเนี่ยมันคือกริยา เมื่อปรากฏกริยาจริงๆมันคือเหมือนประโยคยกประโยคนึงเลย แต่มันมีกริยาตรงนี้ครับทำให้ อันนี้เป็นกริยาจริงๆของประโยค ฉะนั้นเนี่ยเดินเล่นในสวนทุกวันเนี่ยไม่ได้เป็นกริยาของประโยค แต่ดันทำหน้าที่เป็นประธาน จริงๆ ถ้านักเรียนเติมคำว่าการเดินเล่นในสวนทุกวัน นักเรียนจะเข้าใจไว้เลยว่าอ๋อนี่ไงก้อนนี้คือก้อนของคำนามหรือก้อนของนามวลีนะครับการเดินเล่นในสวนทุกวันการเดินเล่นในสวนทุกวันเป็นคำนาม เรียกว่านามวลีเป็นกลุ่มก้อนของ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 นามวลีนะครับที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ อ่ะทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยทำให้เนี่ยเป็น verb หรือเป็นกริยา ของประโยคใช่ไหมครับร่างกายแข็งแรงก็ เป็น สิ่งที่กริยานั้นส่งผลมาให้ให้ก็คือร่างกายแข็งแรงนะครับ ต่อไปนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดี ถ้านักเรียนเติมการนอนหลับเห็นไหมครับจะเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อกริยาสภาวะสภาวะมาลาคือเอากริยาไปทำทำหน้าที่ให้ปรากฏในตำแหน่งของประธานหรือให้ให้กลายเป็นคำนามได้นะครับโดยการเติมการและความเข้าไปเนี่ยจะเข้าใจง่ายๆมากขึ้นนะครับอ่ะนอนหลับ จริงๆเป็นกริยาใช่ไหมครับแต่กริยาของประโยคนี้จริงๆคือเป็น นอนหลับเนี่ยมันเป็นแค่คำที่เขาเอาไว้เรียกอาการการนอนหลับ ว่านอนหลับ นะครับนักเรียนดูนะต่อไปนอนนานๆไม่ดีต่อสุขภาพเห็นไหมครับไม่ดีคือกริยาจริงๆอันนี้เป็นกริยาสภาวะมาลาคือเอากริยามานำหน้า ขึ้นต้นของประโยคในตำแหน่งประธานของประโยคนะครับ อ่านะครับ สำหรับ ใน เรื่องของการ แบ่งประโยคนะครับตามรูปแบบของประโยคเนี่ยก็จะมีห้าอันเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เท่านี้นะครับนักเรียนเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับครูจะพูดถึงในเรื่องของการละการซ้ำแล้วก็การแทนในประโยคนะครับ สวัสดีครับ